วันนี้เสนอวิธีทำปลาส้มปลาตะเพียน สูตรโบราณ สืบทอดมากว่าหนึ่งร้อยปี นี่ครับปลาตะเพียนขูดเกล็ดบ้างเรียบร้อยแล้วเขาเกลือเขาเกลือ จนนุ่มๆนุ่มๆแล้วก็ ข้าวเหนียวข้าวเหนียวครับคลุกเกลือคลุกเกลือ แล้วเดี๋ยวก็ตำกระเทียม คลุกเข้าด้วยกัน หมักทิ้งไว้สามวันรับรองแซ่บแน่นอน นี่ โอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่ เอ่อคั้นกับเกลือ เอาปลาปลาตะเพียนเนี่ยคั้นกับเกลือแล้ว คั้นจนนุ่มเลยนุ่มเลย นุ่มเสร็จปุ๊บนี่เรานี่ เอา ข้าวเหนียวแช่น้ำแล้วมา คั้นกับเกลือแล้วก็ ใส่กระเทียม เข้าไป แล้วเดี๋ยวเราจะตำเอามาเอามาคลุกตำเลยคลุกคลุกคลุก เอามาโปะตัวปลาเนาะยัดไส้ทิ้งไว้สามวัน รับรอง แซ่บแซ่บ เมนูนี้ต้องร้องขอ อืม ขอ เรียบร้อยครับ ส้มปลาตะเพียน ใส่หม้อทิ้งไว้ สามวัน แล้วมาเดี๋ยวมาเจอกันนะจ๊ะ รับรองแซ่บแน่นอนโอ้ย ดูดิ ผ่านมาสามวันเดี๋ยวเรามาดูกันครับ โอ้โห หอมเลยครับ นี่ โหตัวแข็งเลย ตัวแข็งครับอืม อืม แข็งเป๊กเลย อืม รสชาติอร่อยครับ เดี๋ยวเราจะเก็บใส่ถุงพลาสติกครับใส่ถุงพลาสติกแล้วก็ แช่ตู้เย็นไว้เก็บไว้ทอดกินนะครับเนาะโอ้ ง่ายๆครับเป็นการถนอมอาหารนะครับเนาะ เออลองทอดกันครับ ปลาส้ม ทอดไฟอ่อนๆ เรียบร้อยครับปลาส้ม ปลาตะเพียน แต่ว่า ทอดแล้วไม่ค่อย <laughs> ไม่ค่อยเป็นรูปทรงเท่าไหร่ <laughs> รับรองครับแซ่บแซ่บ